สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เจอกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องของสาวมอญนะคะ วันนี้ก็นะคะ น้องแนนอยู่บ้านค่ะ <laughs> ก็เป็นวันที่นะคะ โชคดีของน้องแนนอีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์นะคะ อากาศก็จะเป็นครึมๆหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องแนนพูดถูกไหมนะคะ ก็ท้องฟ้าจะเป็นแบบมืดๆหน่อยนะคะ น่าจะฝนจะตกนะคะ ตอนช่วงเย็นๆนะคะ ก็นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่น้องแนนก็ได้เก็บเงินไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะซื้อในสิ่งที่น้องแนนแบบว่าอยากซื้อมาไว้ที่บ้านนะคะ ก็เลย วันนี้ก็เลยกลายเป็นว่านะคะ น้องแนนสั่งสิ่งของมาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฟอร์นิเจอร์ที่ต้องใช้ที่บ้านนะคะ ก็ วันนี้ก็จะพาให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ลุงป้าน้าอานะคะ ได้ดูกันว่านะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ น้องแนนก็สั่งตู้เสื้อผ้ามาน้องแนนก็เลยซื้อมานะคะ ในราคาที่แบบว่าถูกนะคะ ก็ หลังจากที่เก็บเงินมาก็ได้ตู้เสื้อผ้านะคะ ที่อยากซื้อนะคะ น้องแนนก็เลยพามาชมนะคะว่าตู้เสื้อผ้านะคะ 2,900 นะคะ ว่ามันจะถูกแล้วมันกว้างมากเลยนะคะ ปิดประตูบ้านก่อน โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นสีที่เป็น อะไรอ้วง นี่นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สูงมากเลยนะคะ สูงกว่าหัวน้องแนนอีกนะคะ ก็สูงนะคะ แล้วก็กว้างมากนะคะ ในราคาที่แค่ 2,900 เองนะคะ กว้างคือกว้างดีนะคะ กว้างมากนะคะ ก็ราคาประมาณ 2,900 นะคะ เขามาส่งให้ถึงที่เลยนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ จะ มีตู้เสื้อผ้าแล้ว <laughs> ก็หลังจากที่เก็บเงินได้นิดๆหน่อยๆนะคะ น้องแนนก็จะหาซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องใช้นะคะ ที่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คือสูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเทียบกับหัวน้องแนนนะคะ น้องแนนสูงประมาณ 158 159 นะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือสูงกว่าหัวน้องแนนอีกนะคะ สูงประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็ ถ้าจะเก็บเสื้อผ้าแค่เสื้อผ้าหนูกับเสื้อผ้าพี่นัทนะคะ ก็ จะพอดีนะคะ เพราะว่าหนิงตันสำหรับหนิงตันเขาจะมีที่เก็บของเขาอยู่แล้วนะคะ น้องแนนก็เลยว่าจะเอามาไว้ที่ห้องนอนนะคะ ก็สำหรับห้องนอนน้องแนนนะคะ ก็คือปกติแล้วก็ได้ถ่ายแต่ภายนอกนะคะ ไม่ได้ถ่ายแบบในบ้านนะคะ ก็น้องแนนว่านี่คือจะปากประตู <laughs> เอ๊ะ เห็นเด็กคนไหนฮะ มีเด็กแอบมองด้วย <laughs> <laughs> ก็น้องแนนจะมาตั้งตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นปลายเตียงของนิวตันนะคะ น้องแนนจะตั้งช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอพี่นัทก่อนนะคะว่า จะตอนนี้น้องแนนจะเอาเข้ามาเองไม่ได้นะคะ ข้างใน ฮัลโหลนิวตัน <laughs> นิวตันอยากเข้ากล้องด้วยเหรอครับ นิวตันเริ่มแบบว่านั่งเองได้แล้วนะคะ เริ่มแบบไปได้แล้วนิดๆนะคะ เขาจะแบบ <laughs> เริ่มไปแล้ว ตอนนี้ก็นิวตัน7 เดือนกว่าๆนะคะ ก็ คว่ำเองแล้วก็ลุกเองได้แล้วนั่งเองได้แล้วนะคะ ก็พยายามจะยืนอยู่ตอนนี้ <laughs> ว่าไงครับ ว่าไงครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่ตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็พกมีดมานะคะ เอามีดมา หนักจริงๆ หนักมาก ก็ตู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องแนนก็จะลองแกะดูนะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ตอนที่น้องแนนสั่งมาคือเขาก็ถ่ายรูปให้ดูนะคะ แต่ก็มันไม่ได้เห็นภาพแบบดีขนาดนั้นนะคะ น้องแนนก็เรียกว่า โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้ก็นะคะ น้องแนนจะทำการแกะนะคะ เพราะว่าเขาจะมีพลาสติกอยู่นะคะ ข้างนอก น้องแนนจะแกะพลาสติกแล้วก็จะดูข้างในดูนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดได้เลยนะคะ น้องแนนก็จะเปิดเลย ปึ๊บ ก็จะมารีวิวข้างในนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างในนะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาจะมีกระจกติดไว้ให้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ บานฝั่งนี้ก็คือจะมีกระจกไว้ให้นะคะ ก็คือไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สำหรับหนูก็หนูเตี้ยไป นะคะ แล้วก็ ชั้นเขาจะมีชั้นวางตรงนี้ด้วยนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีราวให้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแขวนเสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนคือที่วางของนะคะ ก็คือวางได้เลยนะคะ ข้างบนนี้จะกระเป๋าจะอะไรกันแล้วแต่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชั้นที่แบบเราจะวางของก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้ น้องแนนคิดว่าจะเอามา วางเสื้อผ้านิวตันนะคะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะเขาจะมี ลิ้นชัก อ๋อเขาผูกไว้ ว่าอยู่ทำไมน้องแนนดึงไม่ได้ นี่นะคะลิ้นชักนะคะ เขามีลิ้นชักให้3ชั้นเลย อันนี้ต้องล็อกกุญแจ นี่เลยนะคะ โอ้โห คือเก็บของได้ดีเลยนะคะ3ชั้น ดีอ่ะ กว้าง อันนี้คือต้องไขกุญแจนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ ก็คือสำหรับน้องแนนคิดว่านะคะ กับเงินแค่แบบ 2,900 ก็ถือว่าแบบมันก็คุ้มนะคะ 2,900 ได้ตู้แบบเสื้อผ้าที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่สำหรับที่แบบครอบครัวเล็กๆอย่างหนูนะคะ แบบพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเหมาะนะคะ สีก็สวย เขาทำออกมาดีหมดเลยนะคะ สวยจริงๆ น้องแนนลองเคาะดูก่อน <laughs> ดีจริง ก็ถือว่าสุดยอดมากเลย เพราะว่าเอาจริงนะคะ ที่บ้านหนูก็คือถ้าเป็นที่บ้านหนูเลยนะคะ เขาจะไม่ซื้อตู้เสื้อผ้ากันนะคะ จะซื้อกล่องมาใส่เสื้อผ้าเอานะคะ เพราะว่าการที่ซื้อตู้เสื้อผ้านี่คือแบบว่าแพงนะคะสำหรับฝั่งนู้นนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็คือ 2,900 ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่ได้แพงนะคะ เพราะมันคุ้ม ถ้าซื้อแบบคุณภาพดีๆเลยนะคะ ตามที่ตามห้างที่เขาขายกันน่าจะแบบราคามันจะแพงกว่านี้นะคะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือเราใช้กันแค่ในบ้านนะคะ ก็ พอแล้วนะคะ 3 คน ก็ถือว่าสุดยอดมากเลย นิวตันครับ นิวตันครับ หนูชอบไหมครับ เอาเข้าไป ใช่ ใช่ นั่งละนั่งนั่งนั่ง นั่งเร็ว จ้า อาจารย์ อาจารย์ กว่าป้าหนูจะมาลูกครับ ใจ จะนั่งนั่งนั่งโอ้นั่งเองได้แล้ว
เออเอาไป ส่งไปเต้นลีลาเลย
เก่ง <laughs>
ฉีกขาไป
โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ รีวิวตู้เสื้อผ้านะคะ ที่ ตู้เสื้อผ้านี่ก็คือใบแรกในชีวิตของน้องแนนเลยนะคะ ก็ตั้งแต่เกิดมาก็คือ ที่บ้านไม่เคยมีตู้เสื้อผ้าค่ะ อันนี้คือตู้แรกนะคะสำหรับน้ำพักน้ำแรงของน้องแนนนะคะ น้องแนนก็ซื้อมานะคะ คือไม่ใช่ว่าพี่นัทไม่เคยคิดจะซื้อหรือว่าอะไรนะคะ เราคิดกันมาตลอดนะคะ ว่าจะซื้อตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คือตอนแรกคือแค่2คนเองนะคะ ก็มองว่ามันยังไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเรามี ที่แขวนอยู่แล้วนะคะ ก็แขวนเอามันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ กลิ่นมันจะไม่แบบ เสื้อผ้ามันจะไม่อาบนะคะ แต่ก็พอตอนนี้ปุ๊บนะคะ เรานอน3คนนะคะ ก็มันสำคัญแล้วนะคะ ตั้นหนูจะลุกเหรอลูก <laughs> ก็ถือว่าภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ซื้อตู้เสื้อผ้าได้วันนี้นะคะ เพราะว่าน้องแนนก็คือคิดมาตลอดว่าจะซื้อแบบว่าชุดเครื่องนอนนะคะ ก็แบบ ตู้เสื้อผ้า เตียงที่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ ถ้ารอซื้อทีเดียวนะคะ น้องแนนคิดว่าอาจจะนานนะคะ กว่าจะได้นะคะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าแยกกันซื้อดีกว่านะคะ ตู้เสื้อผ้าเลย มันก็ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อเป็นเซตนะคะ ถ้าเป็นเซตอาจจะแพงนะคะ น้องแนนก็เลยคิดว่าซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ ก็ค่อยๆทยอยซื้อเอานะคะ เพราะว่า น้องแนนอยากแต่งห้องสวยๆอะค่ะ เพราะว่า พอมีบ้านแบบนี้แล้วนะคะ มันก็คือความภูมิใจของน้องแนนอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่า มีบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีตู้เตียงที่นอนแบบสวยๆจัดห้องดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝันไว้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะคะ น้องแนนก็เลยว่าคิดว่าพยายามทำดีกว่านะคะ ให้มันแบบเป็นตามที่หนูต้องการนะคะ ตามที่หนูต้องการนะคะ ก็วันนี้ก็นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับน้องแนนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หนูจะบอกเลยว่านะคะ ได้เจอญาติๆหนูหลายคนแน่นอนนะคะ เพราะว่ารอบนี้นะคะ หนูจะถ่ายคลิปมาเยอะๆนะคะ หนูจะถ่ายคลิปมาจากฝั่งมหาชัยเยอะๆนะคะ แล้วรวมกับที่หนูไปหาเพื่อนที่รู้จักหลายๆคนสนิทกันด้วยนะคะ รอบที่แล้วคือไปกับพี่นัทคือไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเวลาน้อยมากๆนะคะ ก็เลยว่าจะแวะไปทำคลิปบ่อยๆนะคะ น้องแนนคิดว่ารอบนี้จะได้คลิปมาเยอะๆแน่นะคะ รอชมกันได้เลยนะคะ น้องแนนจะสื่อสารกับคนพม่าแล้วก็จะพูดภาษาพม่าภาษามอญเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแนนขอตัวลาก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูครับขอบคุณลุงๆป้าๆหน่อยเร็ว อ่ะขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณนะครับอ่ะขอบคุณครับก่อนเลยอย่าเพิ่งหนีผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะเอานิวตันเข้ากล้องบ่อยๆนะครับ โอ้อยากได้รถเขา <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย <laughs> นิวตันไม่เอาด้วยเลยบ๊ายบาย